สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ สี่ทุ่มเศษๆนะครับ สามสิบมกราคมสองห้าหกเก้าวันนี้มาเล่าให้ฟังครับว่าเงินกลุ่มต่างๆเข้าวันไหนในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับตามที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี้ก็มีหลายกลุ่มจะได้เงินในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าก็จะค่อยๆไล่เรียงไปทีละกลุ่มดังต่อไปนี้นะครับ ชาวนาที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันยังมีเยอะนะครับเขาบอกว่ามี สองแสน กว่าครัวเรือนนะครับยังไม่ได้รับการโอนเงินนะครับส่วนคนที่ได้ไร่ละพันไปแล้วก่อนหน้านี้ใช้หมดไปแล้วครับ แต่ว่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่งหลายแสนครัวเรือนเนี่ยยังไม่ได้รับเงินนะครับ ลงทะเบียนปลูกข้าวไปแล้วนะครับประชาคมไปแล้ว เกี่ยวข้าวก็เสร็จไปแล้วเพื่อนเขาได้ไร่ละพันไปแล้วแต่ยังมีคนที่ยังไม่ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ตามแผนการโอนเงินของธนาคารธกสเขาบอกว่าจะมีการโอนทุกวันที่สามและวันที่สิบแปดของเดือนนะครับ เราก็มาติดตามกันต่อไปว่าสามกุมภากับสิบแปดกุมภาหกเก้าจะโอนหรือเปล่า เนื่องมาจากขณะนี้เท่าที่ติดตามข่าวนะครับเขาบอกว่างบประมาณที่รัฐบาลอนุมัติงบประมาณไว้งบหมดนะครับ งบหมด แต่ทีนี้ในช่วงนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการ คณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอนุมัติงบเพิ่มเติม ถ้าจะอนุมัติงบต้องขอความเห็นไปยังกกตก่อนแต่เท่าที่ติดตามข่าวนะครับเงินไร่ละพันชาวนานี่ยังไม่ได้ยินข่าวว่ารัฐบาลเสนอเรื่องไปกกตเพื่อขอความเห็นนะครับก็ยังเงียบอยู่เพราะนั้นก็ต้องรอดูว่าสามกุมภากับสิบแปดกุมภาชาวนาไร่ละพันที่ยังไม่ได้เงินนี่จะได้รับการโอนไหมนะครับ หรือว่าจะต้องรอจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่หลังการเลือกตั้งนนรัฐบาลใหม่จึงจะอนุมัติงบเพิ่มเติมก็ต้องติดตามข่าวต่อไปเป็นระยะระยะอันนี้เรื่องเกี่ยวกับชาวนาไร่ละพันยังมีคนไม่ได้เงินนะครับแต่ตามแผนการโอนของธกสบอกว่าสามกับสิบแปด สามกับสิบแปดของแต่ละเดือนนั้นก็คือ ถ้างบประมาณยังเหลือนะครับตอนนี้งบประมาณยังไม่เหลือนะงบประมาณอนุมัติแล้วก็จ่ายไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปครับเงินนักเรียนยากจนพิเศษหรือว่าทุนเสมอภาค ทางการศึกษานะครับจากกองทุนกสศ อันนี้ก็มีการจ่ายไปแล้วและมียังและยังมีนักเรียนที่ยังไม่ได้เงินนะครับ นักเรียนที่ยังไม่ได้เงินทุนกสศนะครับชั้นอนุบาล สองพัน บาทนะครับ ประถม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทมัธยมต้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เทอมสองปีการศึกษาสองห้าหกแปดนะครับจะมีการจ่ายในเดือนกุมภาพันธ์หกเก้านะครับโดยกลุ่มนักเรียนที่แจ้งบัญชีธนาคารเอาไว้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับการโอนมาก่อน นะครับเพื่อนเขาได้รับการโอนไปแล้วก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับการโอนมาก่อนนะครับกลุ่มรับการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับทุนเสมอภาคช่วยนักเรียนยากจนจะมีการโอนอีกสามถึงหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับสามถึงหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าโอนเข้าบัญชีนักเรียนหรือบัญชีผู้ปกครองนะครับ ส่วน กรณีกรณีนักเรียนรับเป็นเงินสดนะครับ ถ้าโรงเรียนใดยังไม่ได้นัดผู้ปกครองหรือ นักเรียนไปรับเป็นเงินสดที่โรงเรียนเขาก็จะนัดจ่ายในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี่แหละครับเงินนักเรียนยากจนกรณีจ่ายเป็นเงินสดโรงเรียนจะนัดจ่ายที่โรงเรียน ให้ไปรับที่โรงเรียนภายในไม่เกินเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าอันนี้กรณีเป็นเงินสดเงินนักเรียนยากจน โรงเรียนไหนยังไม่จ่ายก็รอผู้ปกครองก็รอฟังข่าวจากครูทางโรงเรียนต่อไปนะครับ จะจ่ายไม่เกินเก้ากุมภาพันธ์หกเก้าโอนเป็นเงิน จ่ายเป็นเงินสดนะครับประเด็นจ่ายเป็นเงินสด ทีนี้กรณีบัตรคนจนครับ ก็จะมีเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปรูดซื้อสินค้าไปใช้บริการต่างๆวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยวงเงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าจนไปถึงไม่เกินวันสิ้นเดือนกุมภาพันธ์หกเก้าถ้าเกินแล้วไม่ใช้จะโดนตัด เดือนหน้าเข้าใหม่นะครับ ส่วนวงเงินค่าก๊าซแปดสิบบาทต่อสามเดือนเข้าตั้งแต่เดือนมกราใครไม่ใช้ในเดือนมกราก็ไปใช้ในเดือนกุมภาได้นะครับเขาใช้หนึ่งมกราคมหกเก้าถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกเก้าใช้วันไหนก็ได้ ใช้แล้วหมดไปรอวันที่หนึ่งเมษายนเข้าใหม่อันนี้ค่าก๊าซแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับ บัตรคนจนอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะมีเงินเข้าในเดือนกุมภาก็คือผู้พิการที่ได้รับเบี้ยพิการเดือนละแปดร้อยทุกเดือนนั่นแหละครับและเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ยี่สิบกุมภาพันธ์หกเก้าก็จะมีการโอนเงินเพิ่มเบี้ยพิการสองร้อยบาทให้โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับและ ใครไม่มีบัญชีผูก ผูกผูกเลขประชาชนสามหลักผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจนเงินสองร้อยก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยพิการทุกเดือนนั่นแหละครับอันนี้ผู้พิการมีสิทธิ์มีสิทธิ์บัตรคนจนก็รอรับยี่สิบกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ เบี้ยผู้สูงอายุครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ จ่ายวันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ เบี้ยพิการผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปี หนึ่งพัน ผู้พิการสิบแปดปีขึ้นไปแปดร้อยนะครับก็จ่ายวันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทนะครับนะครับ จ่ายวันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ วันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทโอนเข้าบัญชีธกสนะครับ แล้วก็มีอีกเงินครับเงินสงเคราะห์บุตรอันนี้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้าใครมีบุตรอายุไม่เกินหกปีและใครทำเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์บุตรเอาไว้นะครับก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะครับโอนยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ สำนักงานประกันสังคมสามารถจ่ายได้สูงสุดสามคนต่อเดือนใครมีบุตรอายุไม่เกินหกปีสามคนก็ได้ สามพัน ครับคนละพันมีบุตรสองคนก็ได้ สองพัน มีบุตรหนึ่งคนได้ หนึ่งพัน ครับเงินสงเคราะห์บุตรโอนยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเข้าบัญชีธนาคารนะครับ อีกกลุ่มครับเงินช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับหรือเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับใครขอความช่วยเหลือจากอบตหรือเทศบาลเอาไว้นะครับ วันที่สิบกุมภาพันธ์ก็จะมีการโอนเงินให้ห้าร้อยบาทนะครับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับ ทั้งหมดก็คือเงินกลุ่มต่างๆ ที่จะเข้าในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับทั้งหมดก็ตามที่กล่าวมานี้นะครับรอรับเงินตามวันที่ที่กล่าวมา สำหรับคลิปนี้มาบอกไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ